สวัสดีครับ ก็จะมาเล่น The Sims สี่ อ่า Lovestruck กันนะครับ ก็จะทำการส่องปณิธานเหมือนเดิมนะครับ สร้างบ้านก่อน สร้างบ้าน เอา สองคูณสองแล้วก็ สี่คูณสี่ โอเค กำแพง อีโคไป ใส่พื้น กระเบื้อง ซิตี้ แล้วก็ อืม ใส่เตียงนะครับ เตียงเทพ เคาน์เตอร์ Lovestruck ไป ผม บี บี ก่อน บี บี dot move object on โอเค ลืมใส่ประตูปะเนี่ย <laughs> นี่แล้วกัน Lovestruck ชอบประตูนี้อ่ะ ยกกำแพงหน่อย ต่อไป ซีเคร อีโคไป shower บล็อกไปเลย สกิล พี่หมี ของตกแต่ง ตอนนี้เลย ได้ฟิล กระจก Lovestruck บ้านใหญ่สะใจ ต่อไปติดไฟนะครับ วันนั้นจะมีไฟแบบเป็นขีดๆ มั่วๆไปเลยเนาะ ติดนี่แล้วกัน <laughs> แล้วก็ อันนี้ อันใหญ่สะใจ ออกมานอกบ้านไหม <laughs> ต่อไป ถังขยะ สโนวี่ปะ ชั้นหนังสือ ฝึก skill โอเค แล้วก็ประเภทที่ดินเป็น tiny นะครับ เอาเป็น เรียนรู้ skill เร็ว ออร่า ความรัก แล้วก็ อ่านหนังสือไวขึ้น โอเค ซื้อหนังสือ ฝึก skill กัน romance เล่มหนึ่งโอเค สีไฟหน่อย ชอบสีนี้อะ
Ha, Clunkus Lonaga.
ก็ ตัวละครมีนิสัย love bug นะครับ ถูกกาลเทศะโรแมนติก แล้วก็มีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์ได้มาจากปณิธานพารากอนพาร์ทเนอร์ อีกปณิธานก็จะเป็น โรแมนติกนะครับ Explorer ก็จะฝึก skill จนถึงประมาณเวลห้าก่อน หิวข้าวอ่ะ กินข้าวกันเถอะ No คำพอ เครขอบคุณ ไปนอนเลยปะ <laughs> นอนเช้าอ่ะตีห้าตื่น ฝึก skill ต่อ speed ไปเลย แจ้งเตือนอะไรเยอะแยะวะ <laughs> เวลห้าแล้ว Romance Skill นะครับ อีหยังวะ พ่อ เหงาเหลือเกิน กินข้าวหน่อยมา <laughs> สามทุ่มแล้วอะวางที่เดิม <laughs> เหงาเหลือเกิน เปลี่ยนชุดหน่อย เอาใหม่
Ramonza Kublida.
เอาใหม่ เข้าแอปหน่อยมา มอร์แกน เพิ่มไปก่อน จอร์แดน โจ โซเฟีย มีใครไหมคาริ Japanese Work ถ้วยใหญ่ ทีน่า <laughs> โอเค อ๋อ แอดแรก <laughs>
Ashkuam.
Japanese มาก่อนเลย
Maypick. Promea Hupitu.
มาไหม <laughs> ลืมดู มา
Hino.
สวัสดีครับ <laughs>
Oh, uh, Fumba Vumba.
Hmm.
คุยกันที่นี่ไหม
Hey. <laughs> Su Su.
โดโซ
Samzo. Yuyush. Yepsi.
ลิลลี่ เขาชอบนะครับ
Luma Kimba.
Borb. Huh? Charb.
กระซิบกระซาบ
Su Su Tarif.
Oh. Lure.
เดท not right now
Fweb.
จูบมือ
Ibaquek.
โอ้แป๊บเดียวเต็ม
Oh.
First kiss ก่อนไหม First kiss
Mukanoi Sebrim Hishpa.
Oh, no. Hara.
Yibsy.
Armboya.
แขนเป็น for
Adish. Chiba.
Yibs.
อันนี้เราก็ได้เป็น
<laughs>
partner นะครับ แล้วก็เขาพอใจเรานะครับ
Gribix. Habari.
แล้วก็
Shersha. Wanji Hanerba.
discuss
Klospa Yarol. Agama.
Oh.
Runa Parfin Imble Bash.
ได้ไหม ผ่านนะครับ
One Fash.
ขอเดทเลย
Khalifa. Rolshpa. Quas. The Tor.
เที่ยงคืนแล้วอะ
New Yep Fanoi?
เฮ้ย ที่นี่
Kama. Oh.
Refsi.
Uh-huh.
ขอเดทต่อ
Ludrip. Ah.
สามรอบนะครับ เดท
Pasana Diola?
Yibs.
Oh, Shubirao.
Rebo Plane.
Oh,
Huh?
no.
เดทอีกรอบหนึ่ง
Urazap.
Ah, Monil.
Ah, Suna Nibnub.
เดี๋ยวเราชวนใครมาดี
Lovo
โอเค
Canathoy. Alfin Hobero.
โซเฟียแล้วกัน
Ah, Lenarg. <laughs> Waffetub?
ผมบรอนซ์นะ
<laughs>
นอนยัง
Muscat Trebe.
กำลังหลับอยู่ โจ ถ้างั้นก็นอนด้วยดีกว่า <laughs> ขอนอนหน่อยนะ นี่บ้านเราเอง <laughs> ตามสบาย <laughs> กลับบ้านละ ขอเต็มเต็ม
Oh.
โอเค ตีสี่ครึ่ง ตื่นยังหนอ
Shabini Jabbit, Turp System, Shema Corbif, Barovi Sensen, Gorge Fariki.
กำลังหลับอยู่นะครับ
<laughs> Kanat Padusa.
ฝึก skill ไปก่อนแล้วกัน เปิด
Oh, tell a Jim Wibsey. Um. <laughs>
สักแปดโมงแล้วกัน
Mm. Mm.
โอเค เปลี่ยนชุด หิวข้าวอีกแล้ว <laughs> กินข้าวก่อน
Hmm.
พอ ครี เตรียมพร้อม <laughs> โซเฟีย ตื่นยังอะ
Ah, uh, Mitzel Benarla. Zappin Quarjabini.
คอแพะขึ้นแล้ว <laughs> จะรีบมาเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับ
Febene Lovo.
จีบเลย ก็ข้างในดีวะ
Abazaric.
จูบมือ
Afwash. Shuli. Uh, Barasa.
Inja Fibna.
Aw. Sergablu.
แจม
Nazzle. Lipid Polypha. <laughs> Gribbit. Ogariz. <laughs>
<laughs> Shwek, Shwek.
Espinel Da.
Oh, ah, Fumba, Vumba. Sub.
Yapo.
Ah.
No. Yasanarp. Uh, Yimbala.
แล้วก็
Yabasani. <laughs> No.
First Kiss
Anaprebst.
Tumbila.
Ospa.
แขนเป็นฟอร์ต่อ
Ibawa. Benka Tribna.
Tuga? Ah, Sambo.
ก็จะผ่าน
Yib.
Oh, Shazzle.
พารากอนพาร์ทเนอร์นะครับ
Tubaso?
Huh? Bubbler.
Ya, yip, ya.
<laughs> Punky.
Huh? Ah.
Oh.
Chi.
โอเคก็
So, so,
พารากอนพาร์ทเนอร์ผ่านแล้วนะครับ
Riff.
<laughs>
ต่อไปก็ขอเดทนะครับ get to know
New Yep Fanoi?
Lurafa.
Ha, Bomba Day.
โอเค ที่นี่
Vipid Polyph.
ปิดเลย
Gribbit.
ต่อไปก็นั่งด้วยกันสามรอบนะครับ
Bahira Lenarg.
นั่งบนผ้าสามครั้ง
Takiba?
แล้วก็ให้ขนมกิน
Nizo?
share food
Nizo?
Oh. <laughs>
Steamy yes นับยัง นับแล้ว
Uh, Cece?
Yeah.
T.
Yeah.
Snibara.
Huh?
เด็กรอบ
Oh.
Hey.
Oopla. Oh.
Mm.
<laughs>
เช็คกี้ อีกรอบหนึ่งผ่านแล้วนะครับ
Tanoba.
Oh.
Haru. Yoshi.
<laughs>
Uh.
Aw.
Share food กินนมไหม
Fruit Zumba.
<laughs> โซเฟียโทมา
Proof
Oh.
Oh, he pesh.
Huh?
<laughs> มอร์แกน
Papi, Luffle Scoop, Wallet, Stumi, Yabazanks,
แคลเยอะเนี่ย
Unip, Yabazanks.
Oh, but
ก้อนละร้อยห้าสิบแคล
Oh, Luvi, Ribatu
<laughs> อีกกล่องไหม จุกจุก
Swick. Wallet, Stroop, yeah,
oh.
uh, uh-huh.
B.
Luffle Sigort, Fromba, Yabafa,
ต้องกินแล้วล่ะ
Babu, Uber.
Oh, but huh.
ต่อไปก็ discuss นะครับ
Dompilo Urbea?
Oh, Batessa.
Oh, uh, what for?
ขอบเขต no stain ไม่
Sparkle,
Oh.
Wonka Ooblet or Boo.
Ah,
stain ผ่านนะครับ
Xanahoy. Oh,
ต่อไปก็
Shefflet.
ขอกอด
Abinor. <laughs> Bad trip.
อืม อบกอด
<laughs>
Dirishi.
Oh, Zargal.
Oh.
Fatamoy.
หนึ่งทับสาม
Hebeni Sycophus.
กอดสามรอบนะครับ
Harasa. <laughs> Yikla. Naya.
ไม่ชอบขี้หน้าเราอ่ะ <laughs> กอด
Oh,
So.
oh no.
สอง
Ogariz. <laughs>
Uh-huh.
Thankira.
อีกรอบ
Camus. <laughs> Floney. Me.
คำสั่งหายอีกแล้ว
Dirishi.
Oh, Mifla. No, Harasa.
ต่อไป
Yelsa Boyki.
Go Romantic Date นะครับ แล้วก็
Hey, boo. <laughs>
ใช้แสดงท่าทาง
Varner's a torque.
ความรักนะครับ ยี่สิบห้า ครั้ง
<laughs>
แล้วก็วูฮู
Yasanarp. Uh, Yimbala.
วูฮูเลย วูฮู สามรอบ
What's a slang? Ooh.
ต่างสถานที่ครับ
Whoa. Mm.
<laughs>
Mm.
Woohoo!
Oh.
Out.
Ooh.
No, no.
Ah. Got
ลิลลี่หน่อยมา ขอแต่งงาน no way
Oh.
Ah, Pomeray Bahir,
Oh.
หัวใจลดเยอะเลย
Numid, Ems, Wanji, Nerba, Klaus Bayero.
กอด
Pelfin, oh.
Oh, R. Tiru Oberoi.
หนึ่งเองอะไม่ขึ้นอะส่งจูบ
Falaru Pashma.
โทท่ายาวยวน
Hey.
Mm.
ใส่คอ
Hey, Yambo Yaleki, huh?
Ooh.
สองละ
Oh.
All right.
No. Oh.
สี่
Oh. Ain't a preps too late.
หลงไหล
<laughs>
โอบกอด
Thipid Palifa.
Oh. Ah,
ลิลลี่
hey.
Lema. Oh. Oh, Zarkal.
Lanzaya.
ก็ สแปมไปนะครับ
Barobe Fina.
Shima.
Oh.
<laughs> ส่งจูบไปเรื่อยๆ
Winor. What?
Oh.
Ex.
<laughs> Oh.
Uribia.
<laughs>
Oh.
Oh.
Mm.
สิบแล้ว
Larinoy.
Mm. Fumo. Twangobish.
Huh.
Ah, Anchibi.
Mm-hmm.
เรียกคาวเรียมาบ้าง
Gelna.
Chibada?
Defuni.
Ah.
<laughs>
<laughs>
แบ่งกันครึ่งครึ่ง
Shabini Jabid. Turp System. Che McCorbif. Boulain Nagelna. Shmoon.
<laughs> จะรีบมาเดี๋ยวนี้
Aw.
<laughs> Snurs.
ใจเย็น
Ah. Eh. Ah.
เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน <laughs> เข้ามาดิ
Oh.
Oh, ah, bit of wicks.
On Rumlere.
คอเคล็ดเลย
Nibor.
<laughs> ไม่เข้ามา
Pleva.
จัดเต็ม <laughs>
<laughs> Sa Nusquad Noosh and Nusquad Nash.
Domit.
Hade.
เป็นไรบ้างเนี่ย
Uh, ooh. Susu.
Glu.
Susu.
Mm.
Utuni.
ท่าทางจะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะวันนี้ มีเสน่ห์ละ
Rolshpa. Quas.
Ah.
Unyab.
What?
กระซิบ
Ah.
Ah.
จูบมือ
Ah.
จูบ
Grump Zari.
Mm-hmm.
ไซมอน สกอต
So. Oh. Nushi.
Naba Winzu. Ibaquex.
Oh.
Daesh.
บิล
Ha.
Oh. <laughs>
Susu.
Uh-huh.
Su.
Oh.
Oh, oh, Hemfloy.
Oh. Monea.
go on date ก่อนไหม
Kluba Gloon.
Tuka? Oh.
อาร์คซอนอยู่ไหนวะ
Ah. Uh. <laughs> Uh?
จะครบอยู่แล้ว
Serga Blue. Wanna fash.
เอ้า
Philip Wave.
Ooh.
Create a date
<laughs> Uh, Barasa. Yelza.
Basana Diola?
Uh-huh.
romantic date นะครับ วูฮูไปด้วย
Oh, Malaze?
ที่นี่
Yes.
โจ
Choba Way.
เราต้องกดใหม่เลย เราลืมกด
Lavi.
Or
Gora?
Oh.
Shuna Kinza.
Yasanar.
Ah.
อ้าวโซเฟียกลับแล้วนะครับ
Oh. Susu.
ใส่คอ
Samso.
โอบกอด
No.
Uribia.
จูบ
Oh.
สตรีมมี่ yes
Oh, Zargala.
Dagish.
แดน
Uriza.
อื้อเช้า พอ เต้นเลยเยอะ ทำให้ลงไหล <laughs> ท่าตลกอะ
Benka. Ah.
Febene Lo.
Wimu.
Ooh. Oh, Shinoi.
New Yep Fanoi?
Small talk
Mm-hmm.
Ha, Bombade.
ทำความรู้จัก ก็ ทำซ้ายบนให้เป็นเหรียญทองนะครับ
What's up, Dip? Ah, Bombadoy.
ได้โก เราก็จะผ่าน
Lagenzo Sanush. Grosh.
ผมลืมกดตอนแรก <laughs> สแปมไปเยอะละ
Oh.
Mm.
Interest Interest
Choba.
Fuma Kimba.
Borb.
Ah.
Oh. <laughs> Oh, Mefla.
Lanzaya. New Yep Fanoi?
Ebazirik.
Afwa.
Ash. Taringa.
About Woohoo
Guas Harfine?
Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
U Jobaba.
Imbuya.
Ah, Mormia.
Fumbila. Retinue Squire Marfa.
Buy a short. Mm-hmm.
<laughs>
Usmavadish. Ah.
Ah.
Huh?
Bahira Imibi.
Fruit Simba.
Oh. Oh.
Mwah. A lot away. Naramu Crank.
Narabu.
ถามเรื่องอาชีพ
Aflin Wadida.
Oh.
Gribix.
Interest
Habari. Shersha.
ขึ้น โคตรยาก
What's up, Dip?
<laughs>
Ah, Bombadoy.
Pippin Palifa.
แฟชั่นที่ชอบ
Ooh.
Bahira Imibi.
Ooh, Pashma Jenzel?
<laughs> Uncle
Breshna.
About Woohoo
Basana Diola?
Hmm.
Uh-huh.
Kinad Fanusa. Dabawis
จีบ
Farbo Waname.
Murafa.
Ilak.
เหรียญเงินแล้ว
Yibs.
ส่งจูบ
Espina Flemfa.
ดีฟว่ะ
<laughs>
Deep Talk Extend Accept
Amu. Toblin Amu.
Very good
Telejim Wibsy. Tonkuba. Urabalvim.
เกียวพาราสี
Susu. Mwah.
ดีฟหน่อยไหม
Glarn.
Oh.
Peraza. Urizap. No.
เออ
Kissamoy. No, Flamon.
อันนี้
Jessene Klunkas Rabana.
Uh, Flizza. Ah, Busha.
Philbar. Jonah Pames.
<laughs> Flirt
Uh-huh.
ส่งจูบไป
Dapishi Teru Ufa. Hey.
Wow. Ow. <laughs>
About Woohoo
Yeah. Oh, yeah.
On ที วี
Retinue Squire Marfa.
Uncle Limpo.
Small talk
<laughs> Herb.
Mmm.
Small talk อีกครับ ทำความรู้จัก Small talk
Yabasani. <laughs>
Oh.
Umfra?
Carzini
Urazap?
Milby.
ผ่านไหม
Oh, in a prepstule.
อีกนิดเดียว
<laughs>
Ha.
Bahira Imibi.
<laughs> About
Lenarg.
Woohoo
Oh.
<laughs> Kissamoy? No.
Dabawis Farbo Waname.
ผ่านไหม
Murafa.
Ilak?
Mm-hmm. <laughs>
โกมา
Camus.
เหรียญทองนะครับ โอเค
Oh,
ก็เหลืออีก
Absum. No.
ไปวูฮู้สามสถานที่นะครับ
In a prepstule. <laughs>
ปะ อย่าเพิ่งกลับบ้าน <laughs> ไปที่นี่นะครับ
Eyaba Botched boy. Swek Jabe. Oh!
<laughs>
Oh! In much way? <laughs> Ah. Eh.
แปลนต่อ อีกที่หนึ่ง ที่นี่นะครับ โอเค ชั้นสอง
Ospa.
Walks a slang.
Hippola.
What to select
Hey.
Ooh, Schwabi!
Yeah.
What to do
Uh-huh.
เฮ้ย แคนดี้ <laughs> ตุบตับ
Ah.
โอเค
Ooh.
Ah, Lurvy.
Schwengi.
ผ่านแล้วนะครับ ก็ผ่านทั้งสองปณิธานนะครับ เราก็จะได้เป็นนิสัย
Pomeray
affection กับ
Boy. Ooh,
season romantic นะครับ
Wood, Ten Keyser,
อันนี้ก็จะ
Quonk. Ah, Derp.
โรแมนติกลดช้าลงนะครับ
Wodra, Bopris Gimbo.
ส่วน season โรแมนติกก็จะ
Gamisha Abani, Dua Boshno Abani.
โรแมนติกไวขึ้นแล้วก
Uh, <clears throat>
็
Pars... Uh, Parsnap Cueva.
ไม่รู้สึกอายนะครับ
Uh,
เมื่อเป็นเรื่องความรัก
Parsnap Cueva.
ประมาณนี้นะครับ
Bora?
โอเคครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ
Erim...
ที่ติดตามรับชมกันทุกคนเลยนะครับ
Erimboya Sarabim!
ขอบคุณมากครับผม